ช่วงนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันจันทร์ที่ หก มิถุนายนให้กับท่านผู้ชมที่เกิดในแต่ละวันครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ดวงการงานค่อนข้าง active คำว่า active ตรงนี้นะครับหมายถึงความกระตือรือร้นนะครับ ความก้าวหน้าความสำเร็จ การมุ่งไปข้างหน้าและการมองไปข้างหน้าครับ ซึ่ง ใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไปเรียนรู้งานใหม่ เจองานใหม่ๆ แล้วก็ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ บางท่านทำงานอยู่ในองค์กรก็อาจจะต้องเดินทางออกไปข้างนอก หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารที่วุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะพบกับความสำเร็จได้ ในส่วนของธุรกิจการค้าก็จะมีข้อดีครับ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าใหม่งานใหม่ๆเข้ามาครับ เรื่องของการเงินยังไม่ค่อยดีนักนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการการใช้จ่ายต่างๆนะครับ มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองหรือว่าการที่เราไปช่วยเหลือ support ใครก็ได้ เอาเงินไปช่วยคนอื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจเองตามมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการเงินนะครับ เรื่องของความรักนะครับ ก็มีจังหวะที่ดีสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะครับมีการพินิจพิเคราะห์พิจารณาคนใหม่ๆนะครับ การดูคนใหม่ๆ ค่อยๆเริ่มต้นคบหาค่อยๆดูใจกันไปนะครับในส่วนของคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันหมายถึงการวางแผนอนาคตร่วมกัน การพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับอนาคตครับ มาที่วันถัดมาคือวันอังคารครับ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ การงานวันนี้มีเรื่องให้ต้องคิดมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องใช้ความละเอียดสุขุมรอบคอบงานด้านเอกสารต่างๆนะครับ หรือว่าใครทำในส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องเอกสารทางการเงิน แล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ ในส่วนของธุรกิจการค้าอาจจะตึงๆนิดนึง โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสภาพคล่องเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินในเชิงธุรกิจการค้าครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้คือเรื่องงานเกี่ยวกับเอกสารทั้งมวลเลยนะครับ ทั้งธุรกิจแล้วก็งานในบริษัทองค์กรนะครับ เรื่องของการเงินมีจังหวะต้องคิดการตัดสินใจเกี่ยวกับการเสี่ยง หรือว่าเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินการลงทุนในอนาคตครับ ซึ่งมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าต้องมีความสุขุมรอบคอบนั่นเองครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับ มีจังหวะดีๆในด้านของความรักความสัมพันธ์ กับคนรอบตัวคนรอบข้าง หรือว่าจะมาในกลุ่มที่ทำงานในกลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มเพื่อนที่เรียนก็ได้ บางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำคนเข้ามาให้รู้จักก็ได้ครับ คนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นลงตัวดี หรือว่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้อย่างลงตัวนั่นเองครับ มาที่วันถัดมาครับ คือวันพุธนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับมีโชคช่วยในเรื่องของการงานนะครับการประสบความสำเร็จการสะสางงานเก่าๆแล้วก็พบกับความสำเร็จการแก้ไขปัญหาได้ทั้งปัญหาที่มันยุ่งเหยิงซับซ้อนวุ่นวายหรือว่าปัญหาที่มันเรื้อรังนะครับจะมีทางออกทางแก้ไขในเรื่องของการงาน ธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับธุรกิจด้านอื่นก็จะมีโชคเข้ามานะครับ เรื่องของการเงินยังมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือเรื่องของการหมุนเงินการใช้จ่ายต่างๆหรือว่าข้าวของทรัพย์สินเสียหายนะครับสิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงยังไม่ค่อยโดดเด่นส่วนใหญ่เป็นการพูดคุยการปรึกษาหารือกันมากกว่าแบบเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับจะไม่ค่อยมีความรักที่หวานแหววมากนัก ในส่วนของคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ถือว่ามั่นคงดีนะครับเพราะว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันปรึกษาหารือกันหรือว่ามีการ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับในด้านต่างๆมากันที่วันถัดมาครับคือวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ งานเชิงครีเอทีฟเชิงคิดริเริ่มสร้างสรรค์เชิงใช้ความคิดนะครับจะค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้งานงานด้านเกี่ยวกับสื่อการประชาสัมพันธ์นะครับการพูดคุยเจรจาการค้าพาณิชย์เนี่ยก็ไปได้ดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยก็ถือว่ากำลังมีงานใหม่ๆกำลังมีงานเข้ามาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับหรือว่ามีการพูดคุยการเจรจากันไปในเบื้องต้นแล้วก็มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าจนประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียววันนี้จะไปพูดคุยกับใครนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีโดยเฉพาะพวกนักขาย present งานต่างๆนะครับก็มีโอกาสดีๆเข้ามาครับหรือว่าจะไปตกลงทำสัญญาธุรกิจนะครับก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นกันครับ การเงินคนวันพฤหัสมีโชคลาภการเงินที่ดีที่โดดเด่นนะครับอาจจะได้โชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆได้เป็นข้าวของเงินทองได้หมดเลยนะครับมีจังหวะดีๆการเคลียร์ปัญหาการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินก็ถือว่าจะมีตัวช่วยเข้ามาหรือว่ามีโชคช่วยเข้ามาทำให้เราแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินไปได้นะครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่มีโชคด้านความรักครับมันหมายถึงไพ่เสน่ห์ไพ่เสน่ห์ตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงเป็นที่นิยมชมชอบนะครับหรือว่ามีคนสนใจเรามีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูคนรอบข้างให้ความสนใจเรานะครับพวกนี้ก็จะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวในส่วนของคนที่มีคนรักอยู่แล้วมันอาจจะเป็นไปในเชิงของการเรียกร้องความสนใจกันนะครับเช่นโทรไปบอกว่าทำไมไม่สนใจโทรไปบอกว่าให้มาดูแล เราตรงนี้หน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อยนะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เหมือนกับงอนงอนง้อง้อกันเล็กๆน้อยๆนะครับในเชิงของความสัมพันธ์แต่ว่าไม่ถือว่ามีอะไรที่รุนแรงนะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับการงานมีโชคครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับธุรกิจเปิดร้านค้าบริษัทส่วนตัวพวกนี้ไปได้ดีนะครับมีงานเข้ามามีโชคลาภทางธุรกิจนะครับมีลูกค้าเข้ามา ในส่วนของคนที่ทำงานในองค์กรเนี่ยก็จะมีโชคช่วยนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องการงานไปได้แบบราบรื่นลงตัวนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมาดูกัน คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจทางการเงินโดยเฉพาะใครต้องคิดต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนการโยกย้ายถ่ายเทการเงินเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดหรือว่ามีโอกาสที่จะส่งผลกระทบในเชิงรุนแรงได้เช่นนำเงินออกมาใช้ตรงนี้แล้วอนาคตเราไม่มีใช้นะครับหรือว่าหมุนไม่ทันแบบนี้เป็นต้นนะครับอีกเรื่องนึงก็ต้องระวังเรื่องของ สุขภาพการเจ็บป่วยและ โรคภัยไข้เจ็บด้วยเช่นไปหาหมอหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายต้องไปซื้อยาแบบนี้เป็นต้นครับ เรื่องของความรักยังไม่ค่อยดีนักนะครับมันจะมีความผันผวนในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เช่นคนที่มีแฟนกันอยู่อยู่คบคบกันอยู่ดีอยู่ๆก็ทะเลาะกันเป็นต้นนะครับหรือว่าอยู่ๆมีเรื่องไม่เข้าใจกันเข้ามาเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ความวู่วามความหุนหันพลันแล่นต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่ยังไม่โสดนะครับ มาที่วันถัดมาคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับการงานมีเรื่องเล็กๆน้อยๆกวนใจจุกจิกปลีกย่อยเข้ามาให้คิดให้ทำให้แก้ไขนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่ลำบากมากนักแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่างเลยนะครับในส่วนของธุรกิจการค้านะครับก็พอมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆประปรายครับ เรื่องของการเงินการหมุนเงินนะครับมีเรื่องที่ต้องเสี่ยงมีเรื่องที่ต้องคิดหนักพอสมควรโดยเฉพาะเกี่ยวกับสภาพคล่องการหมุนเงินแล้วหรือบางครั้งอาจจะหมุนเงินไม่ทันก็ได้ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินการใช้จ่ายนะครับเรื่องของความรักไปได้ดีครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเสน่ห์เรื่องที่มีคนสนใจมีเรื่องคนนิยมชมชอบคนเมตตาคนรอบข้างให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของคนที่มีคนรักอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นลงตัวครับ มาที่วันสุดท้ายนะครับคือวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับดวงการงานราบรื่นดีครับมันจะโดดเด่นโดยเฉพาะคนที่เปิดร้านค้าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพวกนี้ดวงการงานจะโดดเด่นและไปได้ดีมีลูกค้าการค้าการขายค่อนข้างดีส่วนคนที่ทำงานในองค์กรนะครับก็จะหมายถึงความราบรื่นการแก้ไขปัญหาเรื่องการงานไปได้เป็นอย่างดีและหมายถึงมีคนรอบข้างช่วยเหลือ support ด้วยครับ เรื่องของการเงินมีการวางแผนการบริหารจัดการการเงินที่ดีและลงตัวนะครับอาจจะมีโชคลาภจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าโชคลาภแบบรายได้เสริมงานเสริมงาน overtime เป็นต้นนะครับ เรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับอาจจะมีเรื่องที่ยังไม่ใช่จังหวะของเราเราไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง การงานซะเยอะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินซะเยอะนะครับทำให้ลืมคิดเรื่องของความรักไปนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์กับพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ คนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับความสัมพันธ์อาจจะดูตึงๆกันนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควรครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับดวงทั้งเจ็ดวันกับดวงประจำวันจันทร์ที่หกมิถุนายนนี้นะครับ